ฟังต่อนะ ว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ จะพูดอะไรบ้าง
ตรงไหน ไม่ทราบ และถ้าเราเชื่อไปแล้วว่าคำของเขาทุกคำฟังได้ แล้วถ้าเขาพลาดมา เราก็พลาดไปด้วยใช่ไหมครับ นี่นะครับ ผมไล่มาทีละอันนะครับให้เกิดความเข้าใจ ภายใต้คำของตถาคต นะครับเป็นอย่างนี้
เวลาท่านอรรถกถาจารย์ท่านแก้มาท่านก็บอกว่า เป็นคำพูดของท่านอรรถกถาจารย์เอง ไม่ได้เป็นคำพูดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มันเป็นอย่างนั้นทุกคนไหมล่ะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนนะครับ ท่านเคยอ่านอรรถกถาในพระไตรปิฎกของฉบับมหามงกุฎไหมครับ เขาไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับ เขาเขียนเลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้พระอานนท์เอาบาตรของพระองค์ไปทำน้ำมนต์ประพรมไปทั่วพระนครราชคฤห์ ปลอมแปลงคำศาสดาไหมครับ นี่ไง
ในบทสวดกรณียสูตรใช่ไหมครับ
เนี่ย
กรณีใช่ไหม
เดี๋ยว บทเนี้ยมีไหมครับ ท่านเคยอ่านตัวนี้ไหมในมหามงกุฎราชวิทยาลัยฉบับนี้ นะ เสิร์ชวินาทีเดียวก็เจอแล้วครับอย่างนี้เพราะฉะนั้นคำนี้มีแน่นอนนะครับ ผมเลยบอกว่าอรรถกถามันเหมือนกันทุกคนไหมครับ ถ้าท่านยอมรับอรรถกถาท่านหนึ่งแล้วอรรถกถามีกี่ท่านครับ
คือไม่ได้ยอมรับ
ปัญหาอย่างนี้
แต่ว่าฟังคำอธิบายของอรรถกถาจารย์เพราะว่าคำบางคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมานั้นเราไม่เข้าใจ
ครับ ไม่เข้าใจใจเย็นๆครับไม่เข้าใจเนี่ยอย่าวิ่งไปหาคนอื่น เวลา ฟังคำพระเจ้าไม่เข้าใจไม่ใช่ไปถามสัญชัยปริพาชก ไม่ใช่ไปถามนิครนถนาฏบุตร ไม่ใช่ไปถามคนโน้นคนนี้ ขนาดพระมหากัจจานะ เป็นเอตทัคคะในด้านการขยายคำพระพุทธเจ้า ภิกขุฟังคำพระเจ้าแล้วไม่เข้าใจ นะพระเจ้าบอกว่าอย่าให้วิญญาณฟุ้งไปในภายนอกอย่าให้ตั้งสยบอยู่ในภายใน ต้องมีตัวอย่างครับ ปรากฏว่าไม่มีใครถามพระเจ้าพระเจ้าลุกจากที่ประทับหลีกไป ภิกขุกลุ่มหนึ่งยังสงสัย ภิกขุกลุ่มนั้นก็เลยเข้าไปถามพระมหากัจจานะ พระมหากัจจานะบอกว่าไงครับ พวกท่านอย่าพลาดแล้วอยู่ต่อหน้าพระศาสดาไม่ถามกันมาถามผมนะ
ตรงนี้อาตมาขอเสริมนิดนึงนะทำไมพระองค์จึงทรง ลุก เข้าไปในพระคันธกุฎีนะก็คือพระองค์ทรงแสดงธรรมโดยย่อไว้ แล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จเข้าพระคันธกุฎี ตรงนี้ อรรถกถาท่านแก้ว่าพระองค์จะทรงยกย่องท่านพระมหากัจจายนะว่าสามารถที่จะ อธิบายขยายความในพุทธวจนะย่อๆนี้ ให้เข้าใจได้คือประสงค์จะยกย่องพระสาวกนั่นเองนะไม่ใช่มีจุดประสงค์อื่นเลย นะไม่ใช่มีจุดประสงค์อื่น จุดประสงค์ของพระพุทธองค์ก็คือว่า ปรารถนาจะทรงยกย่องพระมหากัจจายนะว่าเป็นผู้ที่แตกฉานในการอธิบายธรรมะโดยย่อ ให้พิสดารได้พระองค์จึงทรงเสด็จเข้าพระคันธกุฎีแต่พระอาจารย์คริสไม่ได้อ่านอรรถกถาก็เลยไม่รู้นะไม่รู้สาเหตุว่าทำไมพระองค์จึงทรงแสดงโดยย่อๆแล้วเข้าพระคันธกุฎี
ตอนนั้นนะสิ
ขนาดเป็นอรหันต์นะ
ก็
เอตทัคคะนะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงถึงได้มีอรรถกถาจารย์ที่หลังมาแก้อย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เชื่อ
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวท่านฟังนิดนึง พอ พระมหากัจจานะบอกอย่างนั้น นะ ภิกขุทั้งหลายก็อ้อนวอนขอให้อธิบาย พระมหากัจจานะก็อธิบายไป
ตรงนี้ขอเสริมตรงที่ว่าทำไมพระมหากัจจายนะท่านจึง ไม่รับที่จะอธิบายพุทธวจนะโดยย่อในตอนนั้นคือ เสนอแนะให้ภิกษุเหล่านั้นไปถามพระพุทธเจ้าเองไม่ต้องมาถามข้าพเจ้าหรอก ก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของแห่งธรรมแล้วพวกท่านละเลยพระพุทธเจ้าได้อย่างไร ทำไมจะต้องมาถามเราด้วย ตรงนี้เนี่ยท่านก็แก้ขยายว่า ในจิตใจของพระอรหันต์นั้นจะทรงยกย่องเทิดทูนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ๆเนี่ยพระอรหันต์เหล่านั้นจะไม่กล้าอธิบายขยายธรรมะอะไรเลยนะคือให้เกียรติยกย่องพระพุทธเจ้ามาก ท่านพระมหากัจจายนะท่านจึง ให้ภิกษุเหล่านั้นไปถามพระพุทธเจ้าเองนะไม่ต้องมาถามเราหรอก อันนี้คือแนวคิดของพระอรหันต์นะ ท่านต้องการคือไม่ต้องการที่ จะไปเปรียบเทียบการอธิบายธรรมะ เสมอพระพุทธเจ้าเลย พูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นท่านจะไม่อธิบายถ้ามีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้น ท่านจะ เชิญชวนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าเองนี่คือเจตนาของท่านพระมหากัจจายนะ ที่ท่านไม่ยอมอธิบายธรรมะ ในตอนนั้นนะในตอนแรกนั้นที่คือไม่รับที่จะอธิบาย ฟังต่อ
ในแบบที่ เกินพระเจ้านิดหนึ่งนะครับ
ตรงนี้บอกว่าแบบที่เกินพระเจ้านิดนึงนี่เกินยังไง แล้วพระอาจารย์คริสก็พูดแบบลังเลสงสัยไม่มั่นใจที่ว่าเกินน่ะเกินยังไง นะถ้าไม่เกินน่ะจะถือว่าใส่ความพระมหากัจจายนะไหม เกินยังไงต้องเอาสูตรนี้มาอ้างนะพูดลอยๆอย่างนี้ไม่ได้เกินยังไง นะ ฟังต่อ
เสร็จแล้ว พระมหากัจจนะผู้อธิบายว่าไงครับ บอกให้ไปถามพระเจ้าอีกทีนะอย่าเพิ่งทรงจำของตัวเองนะ ถ้าพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรให้ทรงจำอย่างนั้นไม่ใช่จำของตัวเอง นี่ขนาดเป็นอรหันต์เป็นเอตทัคคะ ยังไม่กล้ารับรองคำพูดของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
คำว่าไม่กล้ารับรองตรงนี้ท่านก็ขยายความไปแล้วว่า พระอรหันต์นั้นท่านจะเคารพเทิดทูนพระพุทธเจ้ามาก ให้เกียรติยกย่องเทิดทูนพระพุทธเจ้ามากไม่ตีเสมอพระพุทธเจ้า นะ ไม่ใช่คิดว่าที่ตัวเองแสดงไปมันจะไม่ถูกนะ ไม่ใช่อย่างนั้นระดับพระอรหันต์แล้วเพียงแค่ท่านต้องการที่จะยกย่องเทิดทูนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองนี่คือวิสัยของพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้ว ท่านจะมีความคิดอย่างนี้ต่อพระพุทธเจ้า
แล้วอรรถกถาที่ไหน หลังจากปรินิพพานแล้วจะกล้าบรรลือเสนารับรองคำพูดตัวเองขนาดนั้นครับ จริงไหม นี่ ตรรกะง่ายๆนะ คิดกันง่ายๆเพราะเรามีพระสูตรหมด ดังนั้นท่านอาจารย์ต้องพูดจากพระสูตรครับอย่าพูดจากความคิดตัวเองอย่าพูดจากอรรถกถามาพูดท่านอาจารย์ต้องเอาพุทธวจนะมาพูดใช่ไหมครับอย่างนี้
เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์บอกว่า พระเจ้าโศกมาราช หลังจาก
ก่อนที่จะไปถึงพระเจ้าอโศกนะอาตมาขอ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อรรถกถา เรื่อง ที่ท่านพระอาจารย์คริสต์นำมาอ้าง เรื่อง ที่ว่าให้พระอานนท์อาบาตของพระพุทธเจ้าไปทำน้ำมนต์ประพรมนั่นนะ ซึ่งพระอาจารย์คริสต์ ได้บอกว่า เป็นการ ก็เรียกว่าเป็นการมาเติมคำของพระพุทธเจ้า ว่าไปทำน้ำมนต์นะ ที่จริงพระอาจารย์คริสต์ท่านเข้าใจผิดตรงนี้มาก่อนแล้วล่ะ ท่านจึงมีแนวคิดอย่างนี้ คือท่านเข้าใจว่าพุทธวจนะจะต้องขึ้นต้นด้วยภิกษุทั้งหลายเท่านั้น คือท่านไม่เข้าใจ พอมายึดตรงนี้แล้วเนี่ยคำใดที่อยู่นอกพระบาลี 4-5 เล่มท่านก็เลยพลอยไปยึดว่าคำนั้นไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้า ซึ่งที่จริงไม่ใช่นะ คำบางอย่างที่ พระเถระทั้งหลายที่ท่านทำปฐมสังคายนาเนี่ย ท่านรวบรวมไว้แผนกต่างๆไว้หลายๆแผนกดังที่มีคำของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุ ในธรรมวินัยนี้เราเรียนศึกษาสุตตะเคยะเวยากรณะคถาอุทาน อิติวุตกะชาตกะเวทละอภุตธรรมะเนี่ย พระอาจารย์คลิกเคยพูดบ่อยๆใช่ไหม ในหมวดที่พระองค์ทรงตรัสว่าศึกษาคาถาเนี่ยคาถานี่พระอาจารย์คลิตรู้ไหมว่าคืออะไร คาถาคืออะไร คาถาธรรมบท หรือว่าเปตวัตถุหรือว่าอีกหลายอย่างนะในพระไตรปิฎกที่อยู่ในกลุ่มของคาถา พุทธวจนะบางอย่างเรื่องราวบางอย่างที่เป็นบริบทที่เกิดขึ้นในยุคนั้นๆ ที่พระเถ ราจารย์ทั้งหลายตอนทำปฐมสังคายนาท่านเอามารวบรวมไว้ในรูปแบบของอรรถกถาก็มีอยู่ คือรวบรวมไว้ในรูปแบบของอรรถกถานะ ก็อย่างเช่นเรื่อง รัตนสูตร รัตนสูตรที่เมืองไผ่สาลีเกิดข้าวยากหมากแพงนั่นแหละ ที่มาอาราธนานิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองเวสาลี แล้วก็มีการทำน้ำมนต์การทำน้ำมนต์ตรงนี้เนี่ย จะต่างจากการทำน้ำมนต์สมัยนี้โดยสิ้นเชิงนะไม่เหมือนกันเจตนาของ พระพุทธเจ้าที่ทรงทำในครั้งนั้นก็เพื่อ บำบัดทุกข์มีความกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่กำลังมีความทุกข์อยู่ตอนนั้น แล้วพระองค์ก็ทรงกระทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยพระเถระ สมัยปฐมสังคายนาท่านเอามารวบรวมไว้ ในรูปแบบของอรรถกถาอยู่ในอรรถกถาคาถาธรรมบท แต่พอท่านพระอาจารย์คลิตท่านมาเข้าใจว่า อรรถกถาตรงเนี้ยมาแต่งขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็เลยทำให้ท่านเข้าใจผิดอรรถกถาที่อื่นๆหลายเรื่องด้วย อาจารย์มาจะพูดให้ท่านทั้งหลายคิดนะ อรรถกถานี้ ผ่านการ สังคายนาพระธรรมวินัยมาถึง6 ครั้ง ครั้งที่6ที่ประเทศพม่าครั้งที่5ที่ประเทศศรีลังกานะ 4-5 ที่ศรีลังกาที่3ที่อินเดียคือพระเจ้าอโศกที่2แล้วก็ที่1อรรถกถานี้ถูก ตรวจสอบโดยพระเถระคณะสงฆ์ ทั้งหลาย คณะสงฆ์ สายเถรวาทเราเนี่ยมีการตรวจสอบอรรถกถา และพระบาลีมาตลอดมีการทำสังคายนามาตลอดจนกระทั่งถึงครั้งที่6ก็ไม่มีการตัดอรรถกถาทิ้งแต่อย่างใด คณะสงฆ์เหล่านั้นทั้งหมด จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ศาสนาพุทธสายเถรวาทเรายอมรับอรรถกถามาตั้งแต่ต้นทั้งหมดไม่มีการตัดทิ้งไม่เคยมีใครไปคิดว่าอรรถกถานั้นขัดแย้งกับพุทธวจนะไม่มีเลย มีพระอาจารย์คึกฤทธิ์คนเดียวที่เกิดขึ้นมาคนเดียวยุคนี้อ่านคนเดียวศึกษาคนเดียวแล้วมาบอกว่าอรรถกถาขัดแย้งพุทธวจนะ ก็แสดงว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยมีแนวคิดที่เก่งกว่าพระเถระตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กว่าที่เขาจะทำสังคายนาตรวจสอบมาได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยมาถึงพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่เขาทำแค่คนเดียวไม่ใช่เขียนขึ้นมาแค่คนเดียวไม่ใช่ของที่จะทำขึ้นมาได้ง่ายๆเป็นของที่มีการตรวจสอบ ระดับผู้รู้ทางพุทธศาสนาเนี่ยมาโดยตลอดเลย การทำสังคายนาไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว ดังนั้นที่พระอาจารย์คริสมาคิดว่า อรรถกถาแต่งขึ้นมาใหม่ขัดแย้งกับพุทธวจนะ อาตมาก็มองว่าพระอาจารย์คริสเก่งกว่าพระเถราจารย์ทั้งหลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าถ้าพระเหล่านั้นคิดว่าอรรถกถาเนี่ยแต่งขึ้นมาใหม่ขัดแย้งกับพุทธวจนะ ท่านเหล่านั้นนี่ตัดทิ้งไปนานแล้วเขาทิ้งไปนานแล้วคงไว้แต่พุทธวจนะเท่านั้นแต่นี่ไม่ใช่ พระเถราจารย์ทั้งหลายที่ท่านทำสังคายนามาท่านมองเห็นแล้วว่าอรรถกถานั้นเป็นส่วนหนึ่งของพุทธพจน์ เป็นส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็นบริบทบางส่วนที่ไม่ได้จารึกไว้ในรูปแบบของพระบาลีพุทธวจนะแต่เป็นบริบทเช่น พระองค์ทรงจำพรรษาที่ไหนบ้างใน 4-5 พรรษาก็อยู่ในอรรถกถาเป็นต้นนะ นี่คือ ความเข้าใจผิดหรือว่าความเก่งเกินไปของท่านพระอาจารย์คริสต์ที่เก่งเกินไปนะเรื่องอรรถกถาเนี่ย อาตมาก็จะขอสรุปว่าถ้าท่านไม่ยอมรับอรรถกถาแสดงว่าพระอาจารย์คริสต์เก่งกว่าพระเถระในยุคก่อนๆที่รักษาอรรถกถามา ขอเสนอแนวคิดเพียงเท่านี้ก่อนเวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวฟังคลิป ต่อไปว่าอาตมาจะแก้อย่างไรพระอาจารย์คริสต์จะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้